โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับchannel KanomKrok อีกเหมือนเดิมนะ ก็ห่างหายไปนานพอสมควรอาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้ หลายเดือนอะไม่ได้ cast เกมเลย ก็บางคนจะสงสัยว่าเอ้ยเกมนี้เกมอะไร ก็ช่วงนี้เป็นไวรัลเนาะเกม yulgang global NFT หลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมมันถอนไม่ได้เลย มันไม่ได้เลยอ่ะมัน ช่วงนี้มันเป็นแบบว่าอาการแบบถอนไม่ได้ใช่ไหม ผมจะบอกวิธีถอนนะ วันนี้จะมาอัปเดตวิธีถอนเหรียญ แบบง่ายๆเลย คือเข้ามาตรงนี้ คือผมจะอุ้ยตรงนี้ขึ้นราคาขึ้นนะเนี่ย เป็น663แล้วเหรอ ราคาขึ้นเยอะเนี่ย ทีนี้เนี่ย ผมให้ดูนะ เขาจะบอกว่าอัตราส่วนการแลกเปลี่ยนและ refresh เวลาจะเป็นเที่ยงคืน6โมงเที่ยงแล้วก็6โมงเย็น ทีนี้เนี่ยผมแนะนำให้มาแลกตอนเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนปุ๊บกดเข้ามาแลกเหรียญเลย ได้ ผมลองแล้ว 2 วันเลย วันที่ 16 กับวันที่ 17 คือวันนี้ตอนเที่ยงคืนผมแลกแล้วแล้วได้เหมือนเดิม คือ จะบอกว่ามันแลกง่ายไหม มันแลกง่ายมากเลยนะ คือสมมติว่า ช่วงนี้ราคาเหรียญมันตก เพราะว่า เหตุผลที่ราคาเหรียญมันตกเนี่ย เพราะว่า คนเขาฟาร์มแร่นะ คือถ้าพวกคุณฟาร์มแร่เก็บไว้เนี่ย แบบว่าเก็บไว้ประมาณสัก100,000แล้วก็1 ล้าน หรือว่าเก็บไว้ล้าน2 ล้านอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าราคาตกแน่นอน ไม่ใช่แค่ตกธรรมดานะ ราคาตกกระจุยเลยอะ แล้วก็ใครที่มีเหรียญอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ย แล้วแบบไม่ขายแล้วแบบ อาจจะเป็นความคิดที่แบบดีเงี้ยแบบเฮ้ยไม่ขายหรอก รอแบบขายเหรียญเวลาแบบราคาขึ้นดีกว่า ผมบอกเลยว่าถ้ารอนะช่วงเนี้ย รอให้ตายเถอะ รอยังไงก็ <laughs> รอไงราคามันก็ไม่ขึ้นน่ะ คือราคามันตกเว้ย เนื่องจากที่แบบว่าคนเขาแบบเก็บเหรียญกันเยอะเกินไป เก็บคริสตัลกันเยอะเกินไปแบบไม่ใช้เลย วิธีทำให้เหรียญขึ้นก็คือใช้มันซะ ใช้มันเลย ใช้มันแบบใช้ให้มันหมดอะ หรือว่าใช้ให้มันเหลือแค่แบบหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยก็โอเค เพราะว่า ถ้าเรายิ่งใช้เนี่ยราคามันก็จะแบบมันขึ้นนึกออกปะ นั่นแหละครับ ส่วนวิธีการถอน ถอนยังไง เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในกระเป๋า WEMIX นะว่ามันจะถอนยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่กระเป๋า WEMIX แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู วันที่ 17 ใช่ไหม เดี๋ยวนะ วันที่ 17 ผมเก็บแร่ได้ประมาณ 300,000 แล้วผม แลกมาเป็นเหรียญ 100ดูนะ นี่คือตอนเที่ยงคืน 26 วิ ผมแลกมา 500 ผมขายไปช่วงเที่ยงคืน 1 นาที ปุ๊บ อันนี้เสียค่าธรรมเนียมได้มา 0.5 ตอนเที่ยงคืน ปุ๊บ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  แลกเป็น WEMIX ตอนเที่ยงคืน 2 นาที วันที่ 16 มี อันเนี้ยเห็น 80 เหรียญปะ แลกตอนประมาณเกือบตีหนึ่งอะ แลกโคตรยาก ไม่รู้ทำไม แต่ว่าแลกยากมาก มันแลกยากแบบว่า คือจะพูดไงดี คือมันยากมากเลยนะ คือผมกดประมาณแบบ 10 รอบอะ กว่าจะได้ 80 เหรียญอะ คือยากมาก กดแบบระบบมีปัญหา แล้วก็ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงยาก แต่ช่วงง่ายจะอยู่ตรงนี้ ช่วง 300 กับ 130 ช่วงนี้จะเป็นเที่ยงคืน 1 นาที คือแลกง่ายมาก แบบกดปุ๊บเดียวใส่รหัสได้เลย ได้เลย <laughs> ได้แบบไม่มีปัญหาเลย แล้วผมก็ขายไปช่วงเที่ยงคืน 3 นาที ได้เหรียญเลย ประมาณนี้ 0.645 เสียค่าบริการนิดหน่อย ได้ประมาณนี้เลย 2 วันที่ผมแบบได้นะ คือแนะนำนะ ให้ถอนตอนเที่ยงคืน เวลาเที่ยงคืน 0.00 ปุ๊บ เข้ากระเป๋า เข้าไปที่ TIG แล้วก็ผลิตเลยตอนเที่ยงคืน เที่ยงคืน 1 นาทีก็ได้ เที่ยงคืนแบบ 30 วิ อะไรอย่างงี้ก็ได้ ถ้าไม่เกินเที่ยงคืน 30 นาที อันนั้นแลกได้อยู่ ถ้าเกินแบบ ถ้าถึงเที่ยงคืน 20 หรือว่า 10 นาทีเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่าอะไรผมก็ไม่รู้ หรือว่าคนจะถอนเยอะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในเรื่องนี้นะ แต่สำหรับผม ผมถอนได้ปกติเลย ช่วงเที่ยงคืน ถอนได้แบบไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรขัดข้องเลย ตอนนี้ก็ถอนมา อันนี้คือสายฟรีนะ ผมถอนมาเกือบจะ 10 ดอลแล้วอะ ตอนนี้ราคาก็ขึ้นนะ ตอนเช้าผมดูราคามันตกนะ มันอยู่ที่ 7.3 3 7.3 กว่าๆ อันนี้ 7.58 ละ ถามว่าถ้าวันนี้ฟาร์ม ช่วยกันวิ่งฟาร์ม 2 รหัส ถ้าได้ 600,000 ผมก็อาจจะขึ้นเป็น 10 ดอลแหละ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะรอ Ragnarok นะ Ragnarok ก็ยังไม่เปิดเลย ก็รออยู่ วันนี้ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะ เคล็ดลับวิธีการถอนเงิน แล้วก็วิธีการอัปเดตการถอนเงินว่ามันเป็นยังไง ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้นะ ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนหรือว่าใครที่ทำไม่ได้ขัดข้องยังไงเดี๋ยวผมจะทดลอง แล้วก็ทดสอบดูว่ามันถอนได้จริงไหม หรือว่ามันจะเป็นที่รายบุคคลที่มันถอนไม่ได้ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ